พระสยามเทวาธิราชคือใคร สร้างโดยผู้ใด ในสมัยใด
ช่องวังหลวง
และพระสยามเทวาธิราชมีความสำคัญต่อพระมหากษัตริย์อย่างไร ในคลิปนี้เราจะไปค้นหาคำตอบทั้งหมดกันค่ะ โปรดรับชมให้จบคลิปนะคะ เพื่อความเข้าใจที่กระจ่าง และเพิ่มอรรถรสในการแสดงความคิดเห็นมากยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมคะ สังคมไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับผีประจำเมืองมาเนิ่นนานแล้ว ว่าทำหน้าที่ปกปักรักษาเมืองให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น โดยผีหรือเทพารักษ์ประจำเมืองกรุงเทพมี 5 องค์ด้วยกันค่ะ ก็คือพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุปต์ และเจ้าพ่อหอกลอง
ช่องวังหลวง
ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพกล่าวไว้ว่า เอาอย่างมาจากกรุงเก่า โดยเทพารักษ์ประจำเมืองที่ราชสำนักให้ความสำคัญก็คือพระเสื้อเมืองและพระทรงเมือง มีพัฒนาการมาจากการนับถือผีบรรพบุรุษ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ สำหรับพระสยามเทวาธิราช เป็นประติมากรรมไทยสำคัญชิ้นหนึ่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากเป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญอย่างหนึ่งของชาติแล้ว ยังเป็นปูชนียวัตถุที่พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ทรงเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่ง เพราะพระสยามเทวาธิราชมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงค่ะ พระสยามเทวาธิราชนั้นสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อประมาณพุทธศักราช 2402 ถึง 2403 ค่ะ หากนับจนมาถึงปีนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 162 ปีมาแล้ว โดยหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 ทรงเล่าไว้ว่า
ช่องวังหลวง
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการศึกษาประวัติศาสตร์ ทรงมีพระราชดำริว่า ประเทศไทยมีเหตุการณ์ที่เกือบจะต้องเสียอิสรภาพมาหลายครั้งหลายหน แต่บังเอิญให้มีเหตุรอดพ้นพยันตรายมาได้เสมอ คงจะมีเทพยดาที่ศักดิ์สิทธิ์คอยอภิบาลรักษาอยู่ สมควรที่จะทำรูปเทพยดาองค์นั้นขึ้นสักการะบูชา เป็นดั่งการรวมดวงพระวิญญาณของมหาบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ให้มาสถิตอยู่ในเทวรูปพระองค์นี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการ ปั้นหล่อเทวรูปสมมุตินี้ขึ้น โดยมีการหล่อด้วยทองคำแท้ทั้งหมด แล้วถวายนามว่าพระสยามเทวาธิราช เป็นประติมากรรมประเภทเทวรูปในท่ายืน หล่อด้วยทองคำแท้ มีความสูง 8 นิ้ว มีความกว้าง 2 นิ้ว ออกแบบตามศิลปะกษัตราธิราช คือทรงฉลองพระองค์อย่างเครื่องของเทพารักษ์ ทรงพระมหาพิชัยมงกุฎ ทรงเครื่องกษัตริย์ ทรงพระขรรค์ชัยศรีที่พระหัตถ์ขวา และทรงพระบาทเชิงงอน อันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ หรือเครื่องหมายแสดงความเป็นพระราชา พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นจีบดัชนี เสมอพระอุระ
ช่องวังหลวง
พระสยามเทวาธิราชประดิษฐานอยู่ในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันทน์ ลักษณะแบบวิมานเก๋งจีน มีคำจารึกเป็นภาษาจีนที่ผนัง เบื้องหลัง แปลว่า ที่สถิตแห่งพระสยามเทวาธิราช แต่เดิมเรือนแก้วเก๋งจีนนี้ประดิษฐานอยู่ในมุขกลางของพระวิมานไม้แกะสลักปิดทอง ตอนกลางพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงถวายเครื่องสังเวยพระสยามเทวาธิราช เป็นราชสักการะเป็นประจำเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์ก่อนเวลาเพล โดยจะมีพนักงานฝ่ายพระราชฐานชั้นในเป็น ผู้เชิญเครื่องตั้งสังเวยบูชา เครื่องสังเวยประกอบด้วยข้าวสุก1ถ้วยเชิง หมูนึ่ง1ชิ้น น้ำพริกเผา ปลานึ่ง1ชิ้นพร้อมด้วยน้ำจิ้ม ขนมต้มแดง ขนมต้มขาว กล้วยน้ำว้า มะพร้าวอ่อน1ผล ผลไม้ตามฤดูกาล2อย่าง และน้ำสะอาดอีก1ถ้วย และโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีสังเวยเทวดา ในวันขึ้น1ค่ำ เดือน5ของทุกปี ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ทางจันทรคติของไทย
ช่องวังหลวง
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าสร้างรูปเทวดาอีกองค์หนึ่งค่ะ มีรูปแบบเหมือนกับพระสยามเทวาธิราชในสมัยรัชกาลที่ 4 แต่ต่างกันตรงที่พระพักตร์ที่คล้ายกับรัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระองค์มากเลยค่ะ เทวรูปองค์นี้ประดิษฐานที่ห้องบรรทมของรัชกาลที่ 5 บนชั้น 3 ในพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ส่วนสาเหตุที่ต้องทำให้พระพักตร์เหมือนกับรัชกาลที่ 4 นั้น เนื่องจากความเชื่อที่ว่า นอกจากเทวดาที่มีหน้าที่รักษาสยามให้รอดพ้นจากวิกฤตแล้ว ยังมีบรรพกษัตริย์ที่มีฐานะเป็นเทวดาที่คอยช่วยอยู่อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งคนทั่วไปก็จะรู้จักกันในนามของพระสยามเทวาธิราชองค์ที่ 2 ค่ะ
ช่องวังหลวง
สำหรับพระราชพิธีสักการะพระสยามเทวาธิราชนั้น ก็มีนักวิชาการหลายท่าน อาทิหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้ให้ทัศนะไว้ว่า เข้าลักษณะพิธีผีค่ะ เนื่องจากพระราชพิธีบวงสรวงใหญ่พระสยามเทวาธิราช ตามประเพณีกำหนดไว้เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ของทุกปี เครื่องสังเวยที่ใช้บูชาตามประเพณีโบราณ ก็มีความสอดคล้องกับพิธีไหว้พลี ให้กับพระกระพุงผี นอกจากนี้หม่อมราชวงศ์คึก ฤทธิ์ยังกล่าวอีกด้วยว่า การเซ่นสังเวยพระสยามเทวาธิราช การสังเวยเทพารักษ์ต่างๆ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง สิ่งเหล่านี้จะเรียกว่าเป็นพิธีเกี่ยวกับศาสนาก็ไม่ได้ เพราะเทวดาเหล่านี้ไม่มีในศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธ เห็นทีจะเป็นความเชื่อของคนไทย โดยเฉพาะที่นับถือผีมาตั้งแต่โบราณค่ะ หลังจากที่เมืองสยามมีพระสยามเทวาธิราช เทพารักษ์ประจำเมืององค์อื่นๆที่เคยมีฐานะสูง ก็ถูกลดบทบาทความสำคัญลง ซึ่งทั้งหมดต้องขึ้นตรงต่อพระสยามเทวาธิราชเท่านั้น อาทิพระเสื้อเมือง หรือผู้รักษาพระนครทั้งทางบกและทางน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทหาร พระทรงเมือง ผู้ดูแลทุกสุขของประชาชน รักษาดูแลงานของแผ่นดินในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจพลเรือน พระหลักเมือง รักษาความยุติธรรม รักษากฎหมาย ขจัดความไม่เป็นธรรม ให้แก่ประชาชน เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจตุลาการ เหล่านี้จะต้องขึ้นตรงต่อพระสยามเทวาธิราชพระองค์เดียว
ช่องวังหลวง
หรือนี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์ หรือนัยยะทางบารมีและอำนาจที่ว่า เทพแห่งกษัตริย์จะต้องยิ่งใหญ่และมีพลังมากที่สุดก็เป็นได้ ดังที่ส.ศิวรักษ์ได้กล่าวไว้ค่ะว่า พระสยามเทวาธิราชนี้มีความเป็นไทยแท้ๆ และเป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหมด พร้อมกันนั้นก็เป็นเทวดาองค์แรกที่อยู่ประจำรัฐ ก่อนหน้ารัชกาลที่ 4 เรามีเจ้าพ่อหลักเมือง ที่ถือว่าเป็นผีที่ใหญ่ที่สุด จนเมื่อเรารับแนวคิดรัฐชาติ จึงจำเป็นต้องสร้างผีขึ้นอีกตนหนึ่ง ซึ่งใหญ่กว่าเจ้าพ่อหลักเมือง และดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวไว้ว่า พระสยามเทวาธิราชนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประดิษฐ์ขึ้น เพื่อบูชาสปิริต ของเมืองไทย ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้ตรงกับข้อเท็จจริงที่ว่าพระสยามเทวาธิราชนั้นประดิษฐานอยู่ในที่มืด ภายในพระวิมาน ในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ซึ่งจำเป็นต้องให้ประดิษฐานอยู่ในที่มืด เพราะว่าเป็นสปิริต หรือผีหรือวิญญาณนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามประชาชนทั่วไปก็ได้มีโอกาสสักการะพระสยามเทวาธิราชเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2525 ในวันที่ 7 เมษายน ในพระราชพิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราช เนื่องในโอกาสงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีค่ะ ในครั้งนั้น ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ประชาชนได้ยลโฉมและสักการะเทวรูปที่หล่อด้วยทองคำทั้งองค์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวง ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จพระราชดำเนินมาทรงสักการะพระสยามเทวาธิราชในวันที่ 7 เมษายน 2525 ด้วยค่ะ
ช่องวังหลวง
น่าแปลกที่หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่ได้มีการนำพระสยามเทวาธิราชออกมาให้ประชาชนได้เห็นหรือสักการะอีกเลย มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า การนำออกมาให้เทวรูปโดนแสงสว่างนั้น จะทำให้พลังของเทวรูปลดลง เหตุเพราะที่มาของเทวรูปคือการหลอมรวมดวงพระวิญญาณของบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ จึงต้องประดิษฐานไว้ในที่มืดและที่มิดชิดเท่านั้น นอกจากเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับพระสยามเทวาธิราช ทั้งองค์ที่ 1 และองค์ที่ 2 แล้ว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้มีการเชิญพระบรมรูปและพระป้าย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นพระอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชบิดา เพราะในเวลาที่เสด็จมาประทับอยู่ที่วังสวนดุสิตนั้น ยังไม่มีสิ่ง ที่จะเป็นที่ทรงนมัสการระลึกถึงพระเดชพระคุณ จึงทรงพระดำริว่า พระป้าย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อันประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งมหิศรปราสาท ในพระบรมมหาราชวังนั้น ควรจะเชิญมาประดิษฐานไว้ที่พระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อจะได้ทรงนมัสการสักการะบูชาสืบไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กระทรวงวังจัดการเชิญพระป้าย มีพระบรมรูปทรงเครื่องทองคำ ส่วนพระราชพิธีสังเวยพระป้ายนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ช่องวังหลวง
5 กำหนดการแต่เดิมจะสังเวยที่พระที่นั่งเวหาจำรูญก่อน1วัน ซึ่งตรงกับวันไหว้ของจีน ส่วนพระที่นั่งอัมพรสถานจะสังเวยในวันขึ้น1ค่ำเดือน1ของจีน ซึ่งเป็นวันตรุษจีนค่ะ พระราชพิธีนี้ได้จัดกันต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ดังที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในภาพข่าวในพระราชสำนักในรัชกาลปัจจุบันนะคะ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าพระสยามเทวาธิราชองค์ที่1ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 ประชาชนได้เห็นและสักการะเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ส่วนพระสยามเทวาธิราชองค์ที่2ซึ่งมีพระพักตร์คล้ายกับรัชกาลที่ 4 ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยเทวรูปยืนอยู่หน้าพระป้ายนั้น ประชาชนยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นเลยสักครั้งค่ะ จะมีก็แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสที่ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้าย นั้น
ช่องวังหลวง
อาจกล่าวได้ว่าพระสยามเทวาธิราชแท้จริงแล้วคือศูนย์รวมดวงพระวิญญาณของบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า ที่ทรงปกปักรักษาประเทศไทย ไว้เป็นเวลาเกือบ 200 ปีมาแล้ว จึงนับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่สถาบันพระมหากษัตริย์ และคู่บ้านคู่เมืองของสยาม นอกจากนี้หากมองในแง่ของศิลปะ พระสยามเทวาธิราชคือเทวรูปทองคำที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ พระสยามเทวาธิราช เรื่องลึกลับในวังหลวง ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้ง